ต้นกำเนิดของยานอวกาศ Voyager 1 เริ่มจากแนวคิดทางดาราศาสตร์ในช่วงปลายทศวรรษ 1960 นักวิทยาศาสตร์พบว่าในช่วงปลายทศวรรษ 1970 นี้เอง จะเกิดการเรียงตัวของดาวเคราะห์ยักษ์ ได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ในตำแหน่งที่เอื้อให้ยานอวกาศใช้แรงโน้มถ่วง ช่วยเหวี่ยงตัวเดินทางต่อได้ โอกาสแบบนี้เกิดขึ้นประมาณทุกๆ 176 ปี นาซาจึงวางแผนภารกิจที่เรียกว่า Grand Tour of the Outer Planets ก่อนที่ยาน Voyager 1 จะมีชื่อมีหมายเลขหรือมีเส้นทาง มันเริ่มต้นจากตัวเลขบนกระดาษ และความเงียบในห้องทำงานของนักดาราศาสตร์ ปลายทศวรรษ 1960 โลกยังเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการเมือง แต่ในอวกาศดาวเคราะห์ยักษ์กำลังเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้า และบังเอิญเรียงตัวในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อย นักวิทยาศาสตร์คำนวณแล้วพบว่า แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน สามารถทำหน้าที่เหมือนมือที่ผลักยานลำหนึ่งให้เดินทางต่อไปได้ โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเพิ่ม โอกาสนี้จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิตของมนุษย์หลายรุ่น ถ้าพลาด มนุษย์ต้องรอเกือบ 176 ปี ถึงจะได้เห็นมันอีกครั้ง นาซาเข้าใจดีว่านี่ไม่ใช่แค่โอกาสทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือคำถามว่ามนุษย์กล้าพอหรือไม่ที่จะส่งบางสิ่งออกไปไกลกว่าที่เคย ทำไมนาซาถึงตัดสินใจสร้างและส่งยาน Voyager ออกไปในช่วงนั้นพอดี เราสามารถอธิบายแบบตรงๆทีละประเด็นได้ว่า ตัวเลขบนกระดาษนั้นหมายถึงอะไร ตัวเลขบนกระดาษหมายถึงนักดาราศาสตร์นั่งคำนวณตำแหน่งการโคจรของดาวเคราะห์ ยังไม่มียานจริงๆ ยังไม่มี Voyager มีแค่สมการ แผนที่วงโคจร และการคำนวณล่วงหน้า ประเด็นที่ 2 คือทำไมต้องพูดถึงปลายทศวรรษที่ 1960 เพราะตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์พบว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ช่วงปลายยุค 1970 ดาวเคราะห์ยักษ์ทั้ง 4 ดวง ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน จะเรียงตัวในตำแหน่งพิเศษ ส่วนประเด็นที่ 3 การเรียงตัวนี้พิเศษยังไง ปกติดาวพวกนี้อยู่ห่างกันมาก แต่ช่วงนั้นมันเรียงตัวในมุมที่ทำให้ยานสามารถบินผ่านดาวดวงหนึ่ง แล้วใช้แรงโน้มถ่วงเหวี่ยงตัวไปดวงถัดไปได้ ให้เปรียบเสมือนว่าโหนเชือก โหนต่อ และโหนต่อ โดยไม่ต้องออกแรงใหม่ทุกครั้ง แบบนี้เราเรียกว่า gravity assist สำหรับประเด็นที่ 4 ทำไมเราบอกว่าไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเพิ่ม เพราะยานอวกาศอาศัยแรงโน้มถ่วงของดวงดาว ช่วยเพิ่มความเร็วและเปลี่ยนทิศทาง ถ้าจะทำแบบนี้โดยใช้เครื่องยนต์เอง ต้องใช้เชื้อเพลิงเยอะมาก แทบเป็นไปไม่ได้ในยุคนั้น ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 5 ทำไมบอกว่าโอกาสนี้หายากมาก ตั้ง 176 ปี เป็นเพราะดาวเคราะห์ทั้ง 4 ดวงใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน กว่าจะเรียงตัวแบบช่วยส่งยานต่อเนื่องได้อีกครั้ง ต้องรอเกือบ 176 ปี ถ้าพลาดครั้งนั้น มนุษย์รุ่นถัดไปอาจไม่ได้เห็นโอกาสนี้เลย ประเด็นที่ 6 แล้วนาซาต้องกล้าตรงไหน เป็นเพราะนาซาที่ต้องกล้า เพราะเทคโนโลยียังใหม่ และไม่รู้ว่ายานจะอยู่ตรงนั้นได้นานแค่ไหน และต้องใช้งบประมาณสูง รวมถึงไม่มีโอกาสแก้ไขกลางทาง นาซาจึงตัดสินใจว่าเราจะส่งยานออกไปไกลที่สุดเท่าที่เคยทำ โดยอาศัยโอกาสที่อาจไม่มีวันกลับมาอีก จากแนวคิดอันยิ่งใหญ่ โครงการ Voyager เริ่มต้นอย่างเงียบๆ ไม่มีพิธี ไม่มีคำประกาศที่ยิ่งใหญ่ มีเพียงทีมวิศวกรที่ต้องสร้างยาน ซึ่งต้องทนทานพอจะเดินทางนานกว่าที่เคยออกแบบมาก่อน ยานสองลำถูกสร้างขึ้น ไม่ใช่เพราะอยากซ้ำซ้อน แต่เพราะความไม่แน่นอนคือธรรมชาติของอวกาศ ยาน Voyager 1 และ Voyager 2 แทบจะเหมือนกันทุกชิ้นส่วน เหมือนส่งพี่น้องออกเดินทางคนละเส้น เผื่อว่าหนึ่งในนั้นจะไปได้ไกลกว่าอีกลำ การสร้างยานอวกาศสองลำไม่ใช่เพราะอยากซ้ำซ้อน แต่เพราะความไม่แน่นอนคือธรรมชาติของอวกาศ อวกาศนั้นเสี่ยงมาก ยานอาจเสียหาย ระบบอาจล้มเหลว หรืออาจพลาดเป้าหมายได้ การสร้างยาน Voyager 1 และ 2 คือการเผื่อความผิดพลาด ถ้าลำหนึ่งพังอีกลำยังมีโอกาสสำเร็จ และถ้าทั้งสองรอดได้ข้อมูลมากขึ้น ในวันนั้นไม่มีใครพูดถึงอวกาศระหว่างดวงดาว ตอนสร้างยาน Voyager ไม่มีใครตั้งใจให้มันเป็นยานอวกาศระหว่างดวงดาว มันแค่ถูกสร้างมาเพื่อสำรวจดวงดาวในระบบสุริยะเท่านั้น คำว่า Interstellar Space ในตอนนั้นฟังดูไกลเกินจริง เป็นเรื่องของทฤษฎีมากกว่าภารกิจจริง ยังไม่มีใครออกแบบยานให้ทำงานข้ามรุ่นมนุษย์ได้ ยาน Voyager ไม่ได้เกิดจากความฝันจะไปถึงดวงดาวอื่น แต่มาจากเป้าหมายเรียบง่ายคือไปดูดาวเคราะห์ให้ใกล้ที่สุด ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเดินทางไกลและทำงานได้นานจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของมนุษยชาติ ในวันที่ 5 กันยายน ปีคริสตศักราช 1977 นาซาปล่อยยานอวกาศชื่อ Voyager 1 จากฐานปล่อยจรวดช่องแหลมคาแนเวอรัลแห่งรัฐฟลอริดา ในโครงการ Voyager มียานสองลำ ซึ่งได้แก่ Voyager 1 และ Voyager 2 จริงๆ แล้ว Voyager 2 ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศก่อน ถูกปล่อยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1977 แต่ยาน Voyager 1 ถูกออกแบบให้ใช้เส้นทางที่สั้นและเร็วกว่า ด้วยเพราะเหตุนี้เอง ยาน Voyager 1 จึงจะไปถึงดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ก่อน ชื่อยานนี้จึงหมายถึง ยานที่ไปถึงเป้าหมายหลักก่อน ไม่ใช่ยานที่ถูกปล่อยก่อน ในวันที่ปล่อยยาน นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้คาดหวังว่ายานจะทำงานได้นานมาก เป้าหมายในตอนนั้นคือให้ยานทำงานได้ไม่กี่ปี แค่พอสำรวจดาวเคราะห์ตามแบบแผน ไม่มีใครคิดว่ายานจะยังทำงานอยู่หลังจาก 10 ปี หรือจะเดินทางต่อเนื่องยาวนานกว่า 40 ปี และไม่มีใครคาดว่ามันจะส่งสัญญาณกลับมาในทศวรรษถัดไป หลังจากที่ยานถูกปล่อยออกจากโลก ยาน Voyager 1 เดินทางไปยังดาวพฤหัสบดีเป็นเป้าหมายแรก เมื่อไปถึงดาวพฤหัสบดี ยานไม่ได้แค่ถ่ายภาพสวยๆ แต่มันส่งข้อมูลกลับมาที่ไม่เคยมีมาก่อน หนึ่งในการค้นพบที่สำคัญที่สุดคือ ดวงจันทร์ Io มีภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ ก่อนหน้านั้นมนุษย์คิดว่าภูเขาไฟแบบนี้ควรเกิดได้เฉพาะบนโลก การค้นพบนี้ทำให้เราเข้าใจว่า ดาวและดวงจันทร์อื่นๆ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวและพลังงานภายใน ไม่ใช่ก้อนหินที่ตายแล้ว หลังจากนั้นยาน Voyager 1 เดินทางต่อไปยังดาวเสาร์ มันถ่ายภาพวงแหวนอย่างละเอียด และส่งข้อมูลเกี่ยวกับดวงจันทร์ไททัน ซึ่งดวงจันทร์ไททันน่าสนใจมากเพราะมีบรรยากาศหนา มีเคมีที่ซับซ้อน และอาจเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต เพื่อศึกษาดวงจันทร์ไททันให้ใกล้ที่สุด นาซาต้องเลือกเส้นทางบินผ่านแบบพิเศษ ผลคือทิศทางการเดินทางของ Voyager 1 ถูกเปลี่ยน การเปลี่ยนเส้นทางนี้ทำให้ยาน Voyager 1 ไม่สามารถไปต่อยังดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนได้ แต่ได้เส้นทางที่พามันพุ่งออกจากระบบสุริยะได้เร็วกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการตัดสินใจโดยเจตนา นักวิทยาศาสตร์ยอมแลกการสำรวจดาวเคราะห์บางดวง เพื่อให้ยาน Voyager 1 กลายเป็นยานที่ออกจากระบบสุริยะได้เร็วที่สุด เมื่อเลือกแล้ว เส้นทางนี้ไม่สามารถย้อนกลับหรือแก้ไขได้ หลังจากที่ยาน Voyager 1 สำรวจดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เรียบร้อยแล้ว ภารกิจหลักที่ตั้งใจไว้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว ตามปกติยานอวกาศจำนวนมากจะถูกปิดการใช้งานและการทำงานเมื่อภารกิจหลักจบ แต่ในกรณีของยาน Voyager 1 ยานยังทำงานได้ดี เครื่องมือยังส่งข้อมูลกลับมาได้ NASA จึงตัดสินใจว่าแทนที่จะปิดยานให้มันเดินทางต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ใช้โอกาสนี้ศึกษาสิ่งที่ไม่เคยมียานลำไหนไว้มาก่อน เปลี่ยนเป้าหมายจากดาวเป็นขอบเขต เดิมทียาน Voyager 1 ถูกสร้างมาเพื่อดูดาวเคราะห์ แต่เมื่อดาวหมดแล้ว NASA จึงเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการศึกษาขอบเขตของอิทธิพลดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ไม่ได้ให้แค่แสง แต่มันปล่อยอนุภาคพลังงานออกมาตลอดเวลา อนุภาคเหล่านี้เรียกว่าลมสุริยะ ลมสุริยะเองจะพัดออกไปทุกทิศ สร้างเหมือนฟองอากาศขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มระบบสุริยะทั้งหมด ฟองนี้เรียกว่า เฮลิโอสเฟียร์ ลมจากดวงอาทิตย์ไม่ครอบงำพื้นที่นี้อีกแล้ว ซึ่งคำพูดนี้หมายถึง Voyager 1 เดินทางออกไปไกลจนพ้นขอบของฟองอากาศที่ลมสุริยะสร้างขึ้น เข้าใจง่ายๆก็คือว่าก่อนหน้านั้นพื้นที่รอบยานยังถูกควบคุมโดยดวงอาทิตย์ หลังจากข้ามเส้นนั้นได้ พื้นที่รอบยานไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลหลักของดวงอาทิตย์อีกต่อไป แต่เป็นอวกาศที่ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวอื่นๆในกาแล็กซี นี่คือจุดที่เรียกว่าออกจากเฮลิโอสเฟียร์และเข้าสู่อวกาศระหว่างดวงดาว หรือ Interstellar Space แล้วเรารู้ได้อย่างไรว่ายาน Voyager ได้ข้ามเส้นนั้นไปแล้ว ในปี 2012 ยาน Voyager 1 ไม่ได้เห็นเส้นขอบนี้ด้วยตาเพราะมันไม่มีเส้นจริงๆ แต่นักวิทยาศาสตร์รู้จากการเปลี่ยนแปลงของอนุภาค ความหนาแน่นของพลาสมา สนามแม่เหล็ก ข้อมูลเหล่านี้แสดงชัดว่าลมสุริยะลดลงอย่างมาก และอนุภาคจากอวกาศระหว่างดวงดาวเพิ่มขึ้น เมื่อยาน Voyager 1 เดินทางไปไกลมาก ระยะทางจากโลกไม่สามารถสื่อสารแบบปกติได้เหมือนดาวเทียมใกล้โลก ถ้าเราสื่อสารกับดาวเทียมใกล้โลก สัญญาณวิทยุเดินทางเร็วมาก ใกล้ความเร็วแสง เราสามารถพูดคุยกันสดๆได้ แต่ยาน Voyager 1 อยู่ไกลกว่า 160 หน่วยดาราศาสตร์ สัญญาณจากโลกไปถึงยาน Voyager 1 คือใช้เวลาประมาณ 23 ชั่วโมง ซึ่งเราสามารถได้สัญญาณตอบกลับในอีก 23 ชั่วโมงเช่นกัน ระยะทางแปลเป็นเวลาหมายความว่า เนื่องจากสัญญาณต้องใช้เวลาเดินทางนาน ระยะทางไม่สามารถอธิบายความลึกหรือความห่างของยานได้เพียงอย่างเดียว นักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่าเวลาในการส่งและรับสัญญาณเป็นตัวแทนความไกล ยิ่งยานอยู่ไกล เวลาในการรอคำตอบยิ่งนานขึ้น ความไกลเท่ากับเวลาที่สัญญาณต้องใช้เดินทาง เราสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ คือ หากเราส่งคำสั่งจากโลกไปยาน Voyager 1 เราต้องรอเกือบ 1 วันให้สัญญาณไปถึง และต้องรออีกเกือบ 1 วันเพื่อรับคำตอบกลับ หมายความว่าการสนทนาแบบเรียลไทม์เป็นไปไม่ได้ การคุยกับยาน Voyager จึงเหมือนกับฝากข้อความไว้ในอนาคต วันนี้เราส่งคำสั่งไป ต้องรอเกือบ 2 วันถึงจะรู้ว่าส่งสำเร็จหรือไม่ และไม่สามารถแก้ไขได้ทันที ต้องวางแผนล่วงหน้า ยาน Voyager 1 แสดงให้เห็นว่าการสำรวจอวกาศไม่ได้จำกัดอยู่แค่ดาวเคราะห์ เราสามารถส่งเครื่องมือไปไกลจนพ้นระบบสุริยะ เวลาเดินทางของสัญญาณวิทยุเป็นขอบเขตใหม่ของการสำรวจ ความไกลไม่ใช่แค่ระยะทาง แต่คือเวลาที่แสงต้องใช้เชื่อมเราเข้าหายาน